รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดลพบุรีร่วมกับบริษัทไทยเบิ้งโคกสลุงจำกัดและภาคีเครือข่าย ร่วมงานสืบสานประเพณีแห่ดอกไม้ต้อนรับสงกรานต์ไทยเบิ้งบ้านโคกสลุงภายใต้โครงการมหกรรมซอฟต์พาวเวอร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นงานพลังศรัทธา ที่บริเวณพิพิธภัณฑ์บ้านไทยเบิ้งโคกสลุงตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดสืบสานประเพณีแห่ดอกไม้ต้อนรับสงกรานต์ไทยเบิ้งบ้านโคกสลุงภายใต้โครงการมหกรรมซอฟต์พาวเวอร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นงานพลังศรัทธาในวันที่ 11-12 เมษายน 2568 โดยมีนายประทีปอ่อนสลุงบริษัทไทยเบิ้งโคกสลุงจำกัดวิสาหกิจเพื่อสังคมในฐานะตัวแทนชุมชนไทยเบิ้งบ้านโคกสลุงนางกฤษณาสิทธิราชวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีคณะอาจารย์นักศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีภาคีเครือข่ายวัดโคกสำราญโรงเรียนในชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมงานการส่งเสริมฟื้นฟูประเพณีแห่ดอกไม้ในครั้งนี้เป็นตัวอย่างของการขับเคลื่อนตามแนวคิดการทำงานของชุมชนร่วมกับการส่งเสริมนโยบายซอฟต์พาวเวอร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของหน่วยงานต่างๆซึ่งทำให้เกิดการขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการมหกรรมซอฟต์พาวเวอร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นงานพลังศรัทธาสืบสานประเพณีแห่ดอกไม้ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ไทยเบิ้งบ้านโคกสลุงในวันที่ 11-12 เมษายน 2568 ณ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านไทยเบิ้งโคกสลุงและวัดโคกสำราญประเพณีแห่ดอกไม้ของชาวไทยเบิ้งบ้านโคกสลุงเป็นประเพณีที่ชุมชนจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงตรุษสงกรานต์ชาวบ้านร่วมกัน
ตอนนี้เรียนเชิญ
ประดิษฐ์ดอกไม้ในอดีต
ด้านหน้าเวที
ประดับดอกไม้จริงเช่นดอกกลอยดอกบัวดอกปัจจุบันประดับด้วยดอกไม้กระดาษพวงมโหสถช่วงยามเย็นจะมีการละเล่นลำโทน เป็นฉลองต้นดอกไม้วันรุ่งขึ้นก็จะมีการแห่นำต้นไม้
ก็
ไปถวายที่วัดโคกสำราญระหว่างทาง
มา วัฒนธรรมและตลาด
ได้บอกเล่ากล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลพ่อหลวงเพชร
สร้างความทรงจำ
เดินรอบโบสถ์3 รอบเล่นเพลง
และขออนุญาตนะครับ
พิฐานต่อหน้าพระประธานในโบสถ์และปิดท้ายด้วยการไหว้ต้นไม้
เรียนเชิญแขก
แต่พระสงฆ์ประเพณีดังกล่าวห่างหายไปจากอดีตแต่มีกลุ่มผู้นำด้านวัฒนธรรมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านไทยเบิ้งโคกสลุงและกลุ่มเมล็ดข้าวเปลือกไทยเบิ้งร่วมกันฟื้นฟูอนุรักษ์สืบสาน
จำกัด
แต่ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้ว่างเว้นไป 6 ปี
วันที่
ได้กลับมาจัดอีกครั้งในปีนี้
11-12 นะครับเมษายน
2568 ได้รับการสนับสนุนจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ผ่านโครงการมหกรรมซอฟต์พาวเวอร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น พร้อมด้วยบริษัทไทยเบิ้งโคกสลุงจำกัด วิสาหกิจสังคม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานลพบุรีและภาคีเครือข่าย งานพลังศรัทธาสืบสานประเพณีแห่ดอกไม้ ต้อนรับสงกรานต์ไทยเบิ้งบ้านโคกสลุงกำหนดจัดขึ้น ในวันที่ 11 และ 12 เมษายน 2568 ที่พิพิธภัณฑ์บ้านไทยเบิ้งโคกสลุง และวัดโคกสำราญ กิจกรรมประกอบไปด้วยวันที่ 11 เมษายน กิจกรรมลานเรียนรู้วัฒนธรรมและตลาดสินค้าพื้นถิ่นได้แก่ ฐานตัดดอกไม้ พวงมโหสถ ประดับต้นไม้ มีผลิตภัณฑ์ชุมชน พวงมโหสถไทยเบิ้งบ้านโคกสลุง ฐานของการเล่นใบตาล ฐานรถไขลานบ้านโคก ฐานทำขนมข้าวโป่ง ฐานนางเล็ดขนมนาง งานบุญสงกรานต์ฐานขนมเบื้องไทยเบิ้ง กิจกรรมสืบสานประเพณีรดน้ำดำหัว ครูภูมิปัญญาไทยเบิ้ง การละเล่น เพลงลำโทน และมีพิธีเปิดงานพร้อมด้วยเสวนายามเย็น ต้อนรับปีใหม่ไทยหัวข้อวิถีประเพณีวัฒนธรรม ภูมิปัญญาโอกาส จากนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ในส่วนวันที่ 12 จะมีขบวนแห่ดอกไม้ไปศาลหลวงพ่อเพชร วัดโคกสำราญเวียนรอบโบสถ์ทักษิณา วัดสามรอบ เล่นเพลงพิฐานในโบสถ์และถวายต้นดอกไม้
การเสวนา